เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอที่จะวาดกันได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆวาดไม่ได้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทำรอยปะให้นะคะ เพื่อฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมือ แล้วก็ยังส่งเสริมจินตนาการของเด็กๆด้วยนะคะ จะได้มีความกล้าแสดงออกด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆวาดเสร็จแล้ว ส่งรูปมาให้คุณครูได้ใน Google Classroom นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอที่จะวาดรูปกันได้ไหมคะ เด็กๆก็ค่อยวาดนะคะ พอในช่วงวัยของเด็กๆ เด็กๆก็ค่อยๆวาดนะคะ ไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ ตามวัยของเด็กๆเลยนะคะ จะได้ส่งเสริมในการ จะได้ช่วยในจินตนาการ การฝึกระบายสีพัฒนากล้ามเนื้อมือด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เรามาเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ย